สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ กลับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวทางช่อง สิบสาม สยามไทยค่ะ วันนี้ไปเริ่มกันที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะคะ ได้ส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยมีการจับมือค่ะร่วมกับทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะนำร่องพื้นที่ใกล้กับกรุงเทพมหานครค่ะ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและนายสุทัศน์คงแย้ม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปทุมธานี ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อที่จะพัฒนาเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยว พื้นที่สีฟ้าในอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี โดยได้เข้าเยี่ยมชมที่สวนเทพประธานพร ในตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือ ซึ่งมีนายนิคมเจิมสมัยเป็นเจ้าของสวนโดยที่สวนแห่งนี้ได้เป็นแหล่งขยายพันธุ์โป๊ยเซียนหลากหลายสายพันธุ์ส่งออกต่างประเทศ แล้วก็ยังเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับเกษตรกรทั่วไป รวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และจากนั้นได้เข้าเยี่ยมชมสวนเกษตรแก้วมังกรในตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือ ซึ่งมีนายสุทธิศักดิ์บุญญาคุมานนท์เป็นเจ้าของสวนแก้วมังกร แปรรูปส่งออกต่างประเทศ และก็ยังเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยววิถีเกษตร กิจกรรมทางการเกษตรวิสาหกิจชุมชน แบ่งปันความรู้ด้านการเกษตร และได้เดินทางไปเยี่ยมสวนเกษตรผสมผสานของนายเด่นวันชัยสำราญราช ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลนพรัตน์อำเภอหนองเสือ ที่ได้ปรับบ่อเลี้ยงกุ้งเป็นสวนเกษตรผสมผสาน มีไม้ยืนต้นและไม้ผลกว่า ยี่สิบ สายพันธุ์ บนพื้นที่ หกสิบ ไร่ และรวมไปถึงยังมีคาเฟ่เรือนไทยที่ไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคต โดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้นำคณะทีมงานผู้บริหารเข้าเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งอำเภอหนองเสือนั้นเป็นอำเภอที่สามารถจับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้อย่างดี มีหลายพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะพัฒนาขึ้น จนสามารถเป็นเส้นทางเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงต่อกัน ซึ่งทางอบจ.ปทุมธานีก็จะดำเนินการปรับปรุงพัฒนาคูคลองต่างๆให้มีความสวยงามต่อไป จะมีแหล่งท่องเที่ยวกิจกรรมทางน้ำกีฬาทางน้ำ และก็คาดว่าหลังจากนี้สถานการณ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็จะกลับมาบูมอีกครั้ง เพราะว่าจังหวัดปทุมธานีนั้นเป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพและการเดินทางสะดวก
ปัจจุบันเนี่ยนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เกิดการปรับตัวหลายเรื่องนะครับข้อแรกตอนช่วงโควิดเนี่ยคนไม่กล้าไปไหนเลยนะครับแต่พอมาช่วงนี้คนเริ่มออกเดินทางบ้างเราก็เริ่มแรกเนี่ยปรับตัวมีการค้าขายออนไลน์เกิดขึ้นนะครับก็มีการส่งผลผลิตทางออนไลน์มีการยิง ad โฆษณามีการออกคลิปวิดีโอต่างๆเพื่อให้คนรู้จักนะครับเสร็จแล้วทางจังหวัดเองเนี่ยก็เอื้อเฟื้อนะครับข้อแรกต้องชื่นชมครับเพราะว่าท่านนายกเนี่ยได้ฉีดวัคซีนให้กับคนในจังหวัดได้เป้าหมายทำให้คนในจังหวัดเองเนี่ยเริ่มเดินทางก่อนผมเนี่ยมีลูกค้าที่อยู่ในอำเภอต่างๆเข้ามาเที่ยวชมมาซื้อผลผลิตนะครับโดยที่เราลดความเสี่ยงความกลัวในเรื่องของตัวโควิดไปได้พอสมควร แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเริ่มมีโครงการคล้ายๆว่ามีคาเฟ่ชุมชนต่างๆเกิดขึ้นเยอะนะครับก็มีการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆเราเองก็จะมีปกติถ้ามีผลสดเยอะๆก็จะมีการตั้งขายอยู่ที่หน้าสวนนะครับลูกค้าเห็นก็สามารถแวะจอดซื้อได้รวมถึงเราก็เปิดด้านในสวนเนี่ยเปิดทุกวันอยู่แล้วให้คนเข้ามาแวะเที่ยวชม
เอ่อเมื่ออดีตเนี่ยครับเราเคยทำนานะครับทำนาแล้วก็ทำสวนส้มนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยเป็นฟาร์มเลี้ยงกุ้งเป็นฟาร์มเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับปัจจุบันเนี่ย เราก็เลยหันมาทำสวนเกษตร อ่ะฮะเป็นมันเป็นความสุขที่เราคิดว่าเราจะเอาไว้อ่าพักผ่อนเวลาเราอายุเยอะนะครับแล้วก็ทำรองรับ พอทำไปทำมาเนี่ยสถานที่ตรงเนี้ยมันทำแล้วมันมันดูเยอะไปมันดูดีไป ก็เลยอยากจะแบ่งปันให้คนอื่นได้เข้ามาเที่ยวเข้ามามาพักผ่อนมาหาความสุขจากสถานที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นศูนย์เรียนรู้จะทำเป็นโซนคาเฟ่นะครับประมาณนั้นครับ
ผมคิดว่ากลับเป็นโอกาสอันดีนะครับ เพราะว่าพอมีสถานการณ์โควิดเนี่ยคนจะกลับกลับมาหาสภาพที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ภายหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายเนี่ยครับ การท่องเที่ยวอย่างบ้าคลั่งจะเกิดอย่างแน่นอนครับ เพราะตอนนี้คนอัดอั้นมากในเรื่องที่แบบต้องถูกจำกัดที่อยู่ที่ที่เดินทางอะไรนะครับ หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายเนี่ยผมว่าภาคของการท่องเที่ยวจะกลับมาบูมขึ้นอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดนะครับปทุมธานีเนี่ยเป็นเป็นจังหวัดหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็เดินทางเนี่ยค่อนข้างสะดวกอย่างมากนะครับ ท่านสามารถที่จะทำกิจกรรมท่องเที่ยวแบบวันเดียวไปกลับเนี่ยเหมาะสมที่สุดนะครับ ก็มาเที่ยวจังหวัดปทุมธานีแล้วท่านจะเห็นว่าจังหวัดปทุมธานีเนี่ยมันมีมีดีมากมายนะครับ ผมใช้คำว่าอีกครั้งหนึ่ง ปทุมธานีมีดีต้องมาโดนนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านทุกจังทุกทุกแห่งหนนะครับ มาเที่ยวจังหวัดปทุมธานีอีกครั้งนะครับ ท่านจะได้รับอะไรที่กลับไปอย่างอย่างมีความสุขนะครับ
ต้องขอบคุณทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา นะโดยท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้ประสานลงมานะครับกับทางท่องเที่ยวจังหวัด นะท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดปทุม ทำมันถือได้เรามีแนวความคิดอยู่แล้วแต่แนวความคิดมันมาตรงกันว่าหนองเสือเนี่ยมันถึงเวลาที่ต้องบูม นะแนวคิดที่ทางอบจเนี่ยจะทำอยู่แล้วคือตลาดกลาง นะฮะเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เนี่ยของอบจเองนะครับโดยให้พี่น้องชาวปทุมธานีชาวเกษตรกรในหนองเสือเนี่ยเอาเอาผลผลิตต่างๆเนี่ยเอามา ขายมาโชว์ในในศูนย์เนี่ยโดยที่เราไม่คิดค่าสถานที่นะครับแล้ววันนี้เราลงมาดูกันให้เห็นว่าปทุมเนี่ยมันมีดีอีกหลายอย่างอย่างเมื่อกี้ที่สวนแก้วมังกรนะครับน้องจะเห็นว่าเขาทำผลิตไปถึงว่าแปรรูปนะส่งออกนะครับวันนี้อีกอันหนึ่ง นะเรามาณสถานที่นี้เห็นไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะเราชะงักมาปีหนึ่ง นะที่โควิดนะแต่ตอนนี้มันเริ่มเบาบางผมคิดว่าถึงเวลาแล้วนะเดี๋ยวช่วยนำบูมหลังจากที่เราทำแหล่งน้ำ